We're looking for. It's lights out and away we go. It's
ฟอร์มูล่าวันไนท์เรซปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังคงเป็นคำถามต่อเนื่องกับบทบาทของการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถยนต์สูตรหนึ่งชิงแชมป์โลก โดยเฉพาะในเรื่องของสนามแข่งขันหลังบทสรุปบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ถูกยกเลิกไปโดยปริยาย ทำให้การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับสมาพันธ์ยานยนต์นานาชาติหรือ เอฟ ไอ เอ ที่ขีดเส้นตายถึงสิ้นปีนี้ยังไม่เกิดขึ้น เมื่อเกิดความไม่ลงตัวในเรื่องของสนาม ในเรื่องของสถานที่ ผนวกกับระยะที่มีขอบจำกัด การส่งผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่เพื่อค้นหาคำตอบจึงเกิดขึ้น อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี กลายเป็นสองสถานที่แรกที่รัฐบาล โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มอบหมายให้การกีฬาแห่งประเทศไทยลงไปสำรวจพื้นที่ แต่โจทย์กลับถูกตั้งคำถามขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อความน่าจะเป็นกลายเป็นความไม่แน่นอน อำเภอชะอำกับพัทยาส่งเคล้าสะดุด หลังทีมสำรวจออกมาเปิดเผยเบื้องต้น หนึ่งอำเภอ หนึ่งเมืองชายฝั่งทะเล ไม่ตรงสเปคตามที่ เอฟ ไอ เอ กำหนด บทสรุปยังไม่ลงตัว ประกอบกับใกล้เดดไลน์ ความวิตกจึงเกิดขึ้นกับคำว่าไทยพร้อมหรือไม่กับการพลิกโฉมให้เป็นประเทศมอเตอร์สปอร์ตแห่งใหม่ อย่าลืมว่าการได้รับเกียรติครั้งนี้คือการนำรายได้ นำเม็ดเงินมหาศาลเข้าหมุนเวียนภายในประเทศ กระแสวิตกถูกคลายปมกับคำตอบไม่ล้มไม่เลิก และอีกไม่นานเกินรอพื้นที่บางนาตราดก็อาจจะถูกเนรมิตให้เป็นสนาม เอฟ วัน เต็มรูปแบบอีกแห่งของโลกก็เป็นไปได้